สวัสดีครับกับช่องอีสานฟู้ดแลนด์นะครับ เป็นช่องอาหารนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปข่าวสารวงการมวยไทยนะครับ ช่วงนี้ผมก็มีช่อง TikTok ให้ติดตามนะครับ เป็นเกี่ยวกับคลิปมวยไทยนะครับ แล้วก็เป็นคลิปข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวย แล้วก็มีการลงอาหารบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วน YouTube เนี่ยครับผมก็จะลงอาหารส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า ผมพยายามที่จะปรับปรุงเนื้อหาในเรื่องของการลงคลิปมวยไทยมวยสากลพวกนี้ครับ แต่ว่าทางด้านของศูนย์ก็ไม่ให้ผมผ่านนะครับ ถึงแม้ผมจะนำมาตัดต่อใหม่นะครับ แล้วก็มาลงคอนเทนต์แบบใส่เสียงเราลงไปนะครับ แต่เขาก็ไม่อนุญาตให้เราลงนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าเห็นช่องอื่นเขาทำกันมากมาย แต่ว่าช่องผมไม่สามารถที่จะ ทำแบบช่องอื่นได้นะครับ ก็โดนบล็อก การสร้างรายได้นะครับ ดังนั้นผมคิดว่ามันไม่คุ้มที่เราจะลงคลิปมวยไทยนะครับ อันนี้เป็นการทอดหมูกระเทียมนะครับ ถ้าว่าใครอยากได้สูตรก็ดูตามนะครับ การหมักหมูก็หมักง่ายๆครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสภูเขานะครับ แล้วก็ใส่ ชูรสบ้างนิดหน่อยนะครับ การทอดหมูนะครับ ถ้าว่าเราใส่น้ำมันตอนที่ยังไม่ร้อนนะครับ เหมือนกับเราเอาหมูไปต้มในน้ำมันนะครับ สีของหมูมันก็จะไม่ เหมือนในคลิปที่ผมทำนะครับ ต้องหมั่นสังเกตการทอดนะครับ จะต้องสำหรับคนที่สนใจการทำอาหารจริงนะครับ ถ้าว่า คนที่ไม่ค่อยสนใจการทำอาหาร เราก็ดูเพื่อเป็นศิลปะก็ได้นะครับ เพื่อความบันเทิงอะไรประมาณนี้ครับ นี่นะครับ พอเราทอดหมูได้ประมาณนะครับ เราก็จะพักน้ำมันไว้นะครับ เบาแก๊สนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ มาเตรียมกระเทียมเนี่ยครับ เนี่ยผมจะเป็นสูตรของผมนะครับ การตีกระเทียมนะครับ ผมจะไม่เอากระเทียมไปโขลกกับครกกับสากนะครับ ทำแบบนี้มันจะไวกว่านะฮะ ง่ายๆครับ คือนำกระเทียมเนี่ยครับ ผมใช้กระเทียมเม็ดใหญ่เนาะเป็นกระเทียมจีน ผมก็มาทุบทุบให้มันแตกๆนะครับ แล้วก็จะใช้มือเนี่ยครับบดให้มันละเอียดหน่อยนะครับ นี่ครับพอหมูมันเริ่มได้ที่นะครับ ผมก็จะตักหมูนะครับ พักน้ำมันไว้ก่อน สูตรของผมนี่นะครับ พอเราทอดหมูเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะเจียวกระเทียมให้กรอบๆเหลืองๆแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็จะนำหมูกระเทียมเนี่ยครับ ไป คลุกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความหอมนะฮะ นี่ครับเอามาสับพอหยาบๆนะครับ ถ้าว่าเราเจอกระเทียมที่ว่าเปลือกมันเยอะเปลือกมันหนาก็เราก็คัดออกได้นะครับ แกะออกแล้วก็ ดูส่วนที่ว่ามันเป็นสีดำๆนี่ครับเป็นราของกระเทียมนี่ครับเราต้องแกะออกนะครับ นะครับ การบดมือนะครับ ถ้าว่าใครอยากได้วิธีบดมือนะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ มันจะไวกว่าการโขลกนะครับ โขลกสากนี่ผมว่าจะเหนื่อยด้วยนะครับ แบบนี้จะไวแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยมือด้วย และจะค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ กระเทียมมันจะไม่เละเป็นน้ำเหมือนเราโขลกนะครับ ถ้าว่าใครคิดว่าการโขลกกับการบด ถ้าว่าเรานำไปปั่นกับเครื่องมันก็อีกอย่างนะครับ อันนั้นก็จะหนักกว่าการบดการโขลกนะครับ เพราะว่าการนำกระเทียมไปปั่นเนี่ยครับ กระเทียมมันจะเละเป็นน้ำเลยนะครับ การบดแบบนี้มันจะไวนะครับ ย่นระยะเวลาในการทำงานด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำขาย ผมจะใช้สูตรนี้ครับ เวลาทำขายนะครับ มันจะไว นี่ครับ พอเราบดได้ที่แล้วนะครับ เราก็นำกระเทียมนะครับ ไปเจียวเนาะ พอน้ำมันมันร้อนเราก็เบาแก๊สไว้นิดหนึ่งครับ แล้วก็นำกระเทียมนะครับค่อยๆเจียวไฟเบาก่อนนะฮะ พอน้ำมันมันเริ่มเย็นนะครับ กระเทียมมันจะไม่ฟูลอยขึ้นมา เราก็ค่อยเร่งไฟนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าการเจียวกระเทียมมันจะใช้ไฟแรงไม่ได้นะครับ หรือว่าไฟเบาก็ไม่ได้ มันก็ต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ต้องพยายามเกลี่ยๆนะครับ ไม่ให้กระเทียมที่ว่ามันลอยไปติดข้างกระทะมันจะไหม้นะครับ นี่ครับดูนะฮะ พอมันพอเหลืองๆก็กรอบนะครับ เราก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะให้มันเกรียมกว่านี้มันจะไหม้นะครับ กว่ากระเทียมมันจะเย็นนี่ครับ มันจะไหม้ไปในตัวของมันเองนะฮะ เนี่ยดูสีนะครับ มันจะกรอบพอดีนะครับ เนี่ยครับเป็นสูตรผมนะครับ ดูนะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรหมูทอดกระเทียมแบบรสชาติแบบ เข้มข้นเลยนะครับเนี่ยครับ เราก็ใส่ไม่มากครับ ใส่กับพริกไทยนะครับ พอดีผมใส่พริกไทย ผมจะตัดออกนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับ เป็นการรวบรัดเลยนะครับเนี่ยครับ คลุกง่ายๆครับเนี่ยครับ เปิดไฟเบาๆแล้วก็นำหมูกระเทียมที่เราทอดไว้เนี่ยครับมาคลุกกัน แล้วก็ใส่เหยาะซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนะครับ ซอสปรุงรสหน่อยหนึ่ง อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่าหมูผมคลุกเครื่องมาแล้วนะฮะ เราเหยาะแค่ว่าให้กระเทียมมันมีรสชาติเค็มๆนิดๆนะครับ แล้วก็ข้อพริกไทยป่นเนี่ยครับใส่ลงไปนิดนึงเพื่อความหอมเนาะ บางคลิปบางตอนผมก็ตัดออกนะครับ ดูสีนะครับ นี่ครับมันจะหอมนะฮะ สำหรับเพื่อนๆใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ หรือว่าจะสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังถูกบล็อกสร้างรายได้นะครับ ผมลงคลิปก็จะยังไม่ได้เงินหรือว่าได้ค่าโฆษณานะฮะ ก็จะพยายามนะครับ ถ่ายคลิปตัวเองลงให้มากที่สุด สำหรับคลิปมวยไทยผมก็ยังไม่ค่อยกล้าลงนะครับ เพราะว่าผมโดน เขาแจ้งมาว่าผมนำเนื้อหาเก่ามาทำใหม่นะครับ แม้ผมจะอัดเสียงผมลงไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆลงไปเขาก็ยังไม่ให้ผมผ่านนะครับ ดังนั้นผมจะลงเฉพาะคลิปอาหารก่อนครับช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ